สวัสดีครับผม ช่องนี้เฮาก็ได้มาพ้อกันนี่แหล้วครับผม ช่องเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาเบิ่ง ก็เลยผ่านไปผ่านมาเห็นไทบ้าน วิถีชาวบ้านเพิ่นเลี้ยงควายครับผม ก็เลยเข้ามาเบิ่งเนาะ มื้อนี้เข้ามาเบิ่งมาชมอยู่ฟาร์มเพิ่นนี่แหละครับผม ฟาร์มคุณพ่อหยังครับนี่ครับผม สวัสดีครับผม คุณพ่อ
ครับ พ่อลี่ครับ
คุณพ่อลี่ครับผม อยู่ไสครับ ครับผมเนี่ยนี่ ตำแหน่งใดครับผม
อยู่ท้ายบ้าน
โอ้ อยู่ท้ายบ้าน บ้านหยังครับผม
บ้านธาตุสามัคคี
บ้านธาตุสามัคคี โอ้ ฟาร์มควายครับผมนี่ บ่แม่นควายงามบ่ครับนี่ ควาย เลี้ยงควายอันมาโดนแล้วครับ บ่ครับเนี่ย
โอ้ นี่ขึ้นปีที่สอง
โอ้ นี่ขึ้นปีที่สองแล้ว ได้เอาเลี้ยงเอาพันธุ์บ่ครับ เป็นเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับผมเนี่ย
ผมมีแต่แม่พันธุ์
โอ้ มีแต่แม่พันธุ์ เลี้ยงขึ้นปีที่สองแล้ว ที่แรกมีจักตัวครับเนี่ย
มันของก็มันทับติด ทับติด นี่เพิ่งออก อันนี้ของเบิ่มพันล้าน
อันนี้ก่อนดีครับเนี่ย
ลูกของเบิ่มพันล้านแม่นี่
เบิ่มพันล้าน คันเฮาเอามาผสมนี่เฮ็ดจังไดครับผมเนี่ย เอาผสมอัน
เอิ้นฟาร์ม เอิ้นฟาร์มที่เขามีพ่อพันธุ์
โอ้ เอิ้นฟาร์มที่มีพ่อพันธุ์มาผสม แล้วเฮาให้เขาเฮ็ดให้ทับให้เฮ็ดให้มันติดเลยบ่ครับผมเนี่ย ลูกละจักบาทครับผมเนี่ย
อันนี้ค่าผสม 1,500
ค่าผสม 1,500 เอาก็บ่แพงเนาะครับเนาะ บ่แพงปานใด มีจักแม่ครับผมอยู่นี่
หนึ่ง สอง สาม สามแม่ใหญ่
โอ้ มีสามแม่ใหญ่ ได้ลูกจักตัวครับเนี่ย ได้ลูกจักตัวแล้ว 2 ปีเนี่ย
อันนั้นบ่ทันออก
อันนั้นตั้งท้องอยู่บ่ครับ ให้เบิ่งเนี่ย อันนี้ อันควายตั้งท้องครับผมนี่ อันนี้ตั้งท้องจักเดือนครับผมนี่ ควายนี่
ก็ 11 10 เดือน 11 เดือน
โอ้ 10 11 เดือน คันงัวเด้ครับผม คือกันบ่เหรอ
ส่ำกัน
ส่ำกันบ่ อ๋อ อันนี้โรงเรือนนี่ อันมีหยังแหน่บ่ครับนี่ โรงเรือนเฮ็ดจังใดครับนี่ มีไฟให้กันยุงพร้อมบ่ กันแมลงกันยุงบ่ครับนี่
มีทุกอย่าง
โอ้ มีทุกอย่าง อันนี้มุ้งพร้อม มีมุ้งเขียวพร้อมครับผม นี่มีมุ้งเขียวพร้อม อันนี้ก็เฮ็ดหม่องง่อยบ่ครับนี่ อันนี้เบ้าดินเนาะนี่เนาะ อันบ่ครับผมนี่ อันนี้เบ้าดิน คันยามเฮาไปตากบ่ครับผมนี่ เฮาเก็บนะ เก็บมูลไปตากเล่นบ่ครับนี่
อันนี้ใส่บ่ได้
โอ้ อันนี้ใส่บ่ได้
อันนี้ที่มันบ่ได้เอาดอก
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าที่เอาแท้ๆก็หน้าแล้งก็คือ
โอ้ หน้าแล้งแม่นบ่ครับผม โอ้ เป็นหน้าฝน หน้าฝนมันบ่อันนี้เนาะ ครับผม
มันนอนตม
อันนี้เฮาปล่อยจังไดครับ อันนี้เฮาปล่อยออกไปทางหลังได้บ่ครับนี่ หรือว่าเฮ็ดขุนบ่ครับผมเนี่ย เฮ็ดแบบงัวควายขุนบ่ครับเนี่ย หรือจังไดนี่
บ่ได้ ถือว่าบุฟเฟ่ต์หญ้าก็แล้วกัน
โอ้ บุฟเฟ่ต์หญ้า โอ้ กิน มีอาหารเสริมบ่ครับนี่
อาหารเสริมเดี๋ยวนี้บ่มี
เดี๋ยวนี้บ่ทันมี อัตราการแลกเนื้อดีบ่ครับนี่ โอ้ งัวนี่ ควายตัวนี้ งัวแม่ตัวนี้ งามอยู่ครับผมเนาะ
มันมีแต่ได้ 150 หลาย
บู
แม่พันธุ์ 150
คันราคาหลายปานใดครับผมเนี่ย
ตอนนี้บ่รู้ราคา
ตอนนี้บ่รู้ราคาบ่ แต่ว่าอันได้ยินข่าวว่าอุดรนี่ ช้างอุดรนี่บักอย่างคักเล่นบ่ครับผมเนี่ย เป็นพ่อพันธุ์บักสุดยอดเลยบ่ครับผมเนี่ย หรือว่ามีแข่งอยู่กับผู้ใดก็เฮือเอามากับอันใดก็ครับผมเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวนี้ควายนี่บ่ได้ต่างกันหลายเด้อ
บ่ได้ต่างบ่ครับผมนี่ ขึ้นลูกขึ้นมาใหญ่นี่แซงพ่อแซงอันรุ่นปู่แล้วบ่ครับผมเนี่ย
อุดรนี่ก็ประมาณร้อยเท่าใด 180 บ่
180 บ่
อันนี้พ่อพันธุ์
180 หมายความว่าจังไดครับเนี่ย
สูง
โอ้ ความสูง 180 โอ้ เกือบ 2 เมตรครับผม เกือบ 2 เมตร โอ้ บ่ธรรมดา
แต่อันนี้บ่ได้ทับช้าง อันนี้ทับ
อันนี้ร้อยเท่าใดครับเนี่ย ตัวแม่มันร้อยเท่าใดก็เนี่ย
150
150 เคยไปประกวดบ่ครับ จักปีแล้วนี่ครับเนี่ย
เดี๋ยว ตัวนี้อาจจะบ่ฮอด
บ่
ใกล้เคียง ใกล้เคียง
โอ้ จักปีแล้วครับเนี่ย
ควาย 3 ปีกว่า
อันนี้ควาย 3 ปีกว่า โอ้ ครับผม เฮาเบิ่งจังได๋ 3 ปีนี่ฮะ มีหม่องเบิ่งบ่ครับผมเนี่ย
มันจะมีกันบอกอยู่นี่
โอ้ มีกันเขามันบ่ครับนี่ โอ้ นี่เบิ่งครับผมนี่ เบิ่งกันเขาเนี่ย
อันนี้เป็นแม่สาวนี่ โอ้ เพิ่งทับ เพิ่งทับ
โอ้ ครับผมนี่เนาะ
อันนี้ก็พ่อพันธุ์ก็ยังยักษ์คือกัน ขาแข้งใหญ่
ครับผม โตใหญ่ โอ้ งาม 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 โอ้ ควายตัวนี้งามอยู่ครับผม ควายแม่ตัวนี้งามอยู่นี่ โอ้ เบิ่งลักษณะครับผมเนาะ โอ้โห เบิ่งคอ เบิ่งนี่หยัง สัดส่วนนี่ก็ลายขาว เบิ่งเขา เบิ่งเขา เบิ่งเขานี่ครับผม โอ้ ใหญ่ๆ โครงสร้างใหญ่ครับผมนี่ โครงสร้างใหญ่ เนื้อก็งามครับผมนี่ เนื้องามครับผมนี่ งามดี งามดี งามอยู่ ควายตัวนี้ครับผมเนาะ เออ ครับผมนี่ มันบ่แม่นควายอัน เอาบ่ไปกวดบ่ แม่นบ่ครับนี่
อันนี้มันก็จัดว่าเป็นควายพัฒนา
โอ้ อันนี้ควายพัฒนา สายพัฒนาบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้พัฒนา โอ้ ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วแม่นบ่
แม่น ต้องรอรุ่นลูก
ต้องรอรุ่นลูก อ๋อ
อันนี้หมดละ
เฮาสิเอามาข้ามรุ่นอีกบ่ครับผมเนี่ย เอามาข้ามรุ่นอีก
คือตัวนี้นี่มันเป็นแม่คอกยืนหลักได้แล้ว แม่พันธุ์ได้แล้ว
โอ้ เป็นแม่พันธุ์
เป็นควายงามแล้วนะ
เออ อันนี้เป็นควายงามแล้วแม่นบ่ครับผมเนี่ย
แม่น
โอ้ ครับผม ยืนแล้ว เฮาสิเอาลูกมัน ทำการเอาลูกมัน
คือเอาลูกขยายต่อไปเลย
เอาลูกขยายต่อไป แล้วก็เอาเป็นลูก คันลูกตัวแม่เขาก็ขยายเอาเป็นแม่งามไปเลยแม่นบ่ครับผม คันตัวพ่อ ตัวพ่อเขาก็พ่องาม เอาอันพ่อมันชื่อว่าจังไดครับเนี่ย เอามาทับมันเนี่ย
โอ้ย บ่ได้อ่านใบ
บ่ได้อ่านใบบ่
แต่ว่าสูง
โอ้ย สูงคักแม่นบ่ครับผม ฮอดสองบ่ มีฮอดสองบ่ควายน่ะ 200 บ่ครับผม
อันใด ความสูง
ความสูงน่ะ
บ่ ประมาณ 170
โอ้ 170 80 แม่นบ่ครับผม 170 กว่า โอ้ ครับผม
มันก็เป็นลูกของสายอัน ตัวนี้มันเป็นของไม้ ของอันพ่อพันธุ์มันเด้
ครับผม
พ่อพันธุ์อีเอียนเนี่ยมันทับไอ้ของไม้ มันเป็นลูกเด้ เป็นลูกของไม้
ของไม้บ่
แม่น
ครับผม การเลี้ยงควายครับผม การเลี้ยงควายเนาะ การเลี้ยงควาย เกษตรกรปศุสัตว์ครับผม ปศุสัตว์
อันนี้ก็ เกือบ 150
โอ้ ตัวนี้ก็งามครับผม แต่ว่าตัวนี้สิแก่กว่าครับผม ที่ตัวนี้สิแก่ครับผม แม่นแม่น
อันนี้หลุมมันลึก
นี่ โอ้ มันเป็นหน้าฝนครับผมเนาะ อันนี้ก็เท เพิ่นว่าเพิ่นเทปูนอยู่ครับผมนี่เนาะ แต่เพิ่นบ่ได้เก็บปานใดเนาะ แต่มันมีโรคบ่ครับผมนี่ มีโรคมานำบ่นี่ มีโรคบ่
โรคบ่มี
โรคบ่มีแม่นบ่ครับผมนี่เนาะ โอ้ ง่ายอยู่ครับผม การเลี้ยงควายครับผม ปศุสัตว์เฮาได้เอามีอันลงทะเบียนบ่ครับผมเนี่ย
บ่ได้ลง บ่ได้ลง เพราะว่า
เอาเป็นหยังคือบ่ลงครับผม
เพิ่งเลี้ยงเด้
โอ้ย ไปลงให้เพิ่นนี่นะครับผม หาเพิ่นเอาเงินให้ฟรี
แม่นี่
ครับผม บ่มาหาดอก เพิ่นสิเอาเงินฟรีครับผม แม่นี่บ่
แม่นี่เอามาใหม่ๆ นี่ โอ้ จ่อยแฮง
หลายครับผม อันจักบาทครับผมเนี่ย
ตอนเอามาแม่นี่ โอ้ย บ่ต้องบอกราคาดอก อายราคาเดี๋ยวนี้ ราคาเดี๋ยวนี้มันลงหลายแฮง
บ่ แล้วควายลงบ่ครับผมนี่ แม่น แล้วอัตราการแลกเนื้อหรือว่าเฮาไปขาย อันเฉลี่ยขายจังใดครับผมนี่ ยังบ่รู้เลย เลี้ยงไปเรื่อยๆ ซื่อ
ๆ เลี้ยงไปก่อน
ห่วย จังใดเนาะ ปศุสัตว์เฮานี่เนาะ รัฐบาลมีส่งเสริมอีหยังบ่ครับผมนี่
บ่ บ่ บ่
รัฐบาลบ่ส่งเสริมอีหยังเลยบ่
แม่น
โอ้ย ไปลองเบิ่งนะครับผมเนาะ ผมได้ยินข่าวว่าเขาสิมาส่งเสริม ว่าปศุสัตว์นี่สิมาส่งเสริมด้านอันนี้อยู่ครับผม คันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ เขาสิว่า เขาสิมาในรูปแบบของฉีดยา หรือว่ายาวัคซีน หรือว่ารูปแบบของป้องกันเชื้อรา ป้องกันอันนั้นอันนี้ แล้วก็ส่งเสริมในรูปแบบของเกษตรกร อยากยืมเงิน หรือว่าอยากนั่นอยากนี่ มันมีหลายอย่างอยู่ครับผม ลองไปเบิ่งเด้อครับผม นี่เฮ็ดเป็นธนาคารอันสัตว์ก็ได้ครับผม ตัวหนึ่งสองตัว หรือว่าเฮาสิขายออกจังซี่ไป มีการแลกเปลี่ยนตลาดจังใดนะครับผมเนาะ คุณพ่อกับคุณพ่อลีคืออันนี่อยู่ครับผมเนี่ย นี่บ่ครับผม ปล่อยออกมาจังซี่บ่เนี่ย
แม่น
อยู่กุดจับบ่ครับผมเนี่ย กุดจับ บ้านท่าสามัคคี อำเภอกุดจับ จังหวัดกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เห็นบ่ครับผมเนี่ย
แม่น
โอ้ อันนี้ความกว้างเท่าใดนี่ครับผม นี่มีจักไร่ครับผมอยู่ในนี่
หม่องปล่อยแท้ๆ ก็
หม่องปล่อยบ่ครับผมเนี่ย
อันนี้หม่องปล่อยย่าง
โอ้ อันนี้เฮาทำการปล่อยออกมาจากนี่เห็นบ่ครับผมเนี่ย
แม่น
ปล่อยออกมาจากคอกนี่ แม่น คอกนี่ก็ย่างออกไปเลย แสดงว่าตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆ นี่เฮาปล่อยออกมา มันสิย่างไปเองของมันเลยบ่ครับผมเนี่ย
คอก โอ้ มันก็ไปนำกันนั่นละ
อันนี้แสดงว่าเฮาเลี้ยงแบบปล่อยเลยบ่ครับผมเนี่ย เลี้ยงแบบปล่อยเลย
ก็บ่ได้แม่นว่ากึ่งปล่อย คือ
กึ่งปล่อย
คือบุฟเฟ่ต์อะ
อ๋อ แบบว่าเฮาสิปล่อยก็ได้ บ่อยากปล่อยก็ได้ เห็นมันอันอยากย่างก็ค่อยให้มันย่างห้นๆ ห้วยๆ แม่นบ่ครับผมเนี่ย มันอยากเข้าก็ให้มันเข้าเองเลยบ่เนี่ย
แม่น ถึงเวลา โอ้ มันก็ต้องมาเล่นน้ำเด้
ถึงเวลามันมาเล่นน้ำอยู่นี่ ควายมันมักนอนตมเนาะครับ มันร้อนเนาะ มันมักอากาศเย็นครับผม นี่ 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 โอ้ เพิ่นจังซี่เนาะ ครับผม นี่เลย ปีหน้าครับผม ปีหน้า ปีหน้า คันอยากได้ขี้ คันอยากได้หยังก็ได้อยู่ครับผม นี่เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดนี่อยู่นี่ ไปลองไปเบิ่งอันปศุสัตว์ครับผมนี่เนาะ นี่ครับผม นี่ล่ะครับผม อยู่บ้านท่าสามัคคีครับผมเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม คุณพ่อลีครับผม คุณพ่อลีก็ไปแล้วครับผมเนาะ เฮามาเบิ่งควายงามครับผมเนาะ ควายสายพัฒนา แม่นบ่ สายพัฒนาครับผมเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม เกษตรวิถีชาวบ้านครับผม คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าติดตามกันใหม่ครับผมเนาะ สวัสดีครับ